หนึ่งจุดเก้า ฉลามบกสี่ประตูนะลอลอขวัญใจวัยรุ่นขายดิบขายดีที่สุดในตลาดณชั่วโมงนี้นะเมื่อนี้ไอเสียมจัด สองพันยี่สิบเอ็ด ฉลามบกตัวใหม่เลยครับพี่น้องนะไปเดี๋ยวดูกันรถอะไรว่าปียี่สิบเอ็ดเป็นมือสองซะแล้วเดี๋ยวมาดูกันใหม่จริงตามรีวิวหรือเปล่านะ ล้อที่สามเจ็ดครับนะเลเซอร์แดงครอบเบรกแบมโบยางใหม่หรือเปล่าไม่รู้ดูเอาสียังติดอยู่นะจ๊ะโอ้โห ไอเสมจัดอีกแล้วครับพี่น้องจบศูนย์บาทนะแม็กเทพเทพนะเอาเบิ่งข้างในดู นะไม่หนึ่งหมื่นสี่พันโล ไม่แท้หรือเปล่าไม่รู้ดูเอาครับพี่น้อง ดูแต่ว่าพวงมาลัยไม่มีรอยขี้มือเลยหัวเกียร์ก็ไม่ถลอกนะน่าจะแท้นะครับ นะแล้วก็พาหลังคาไม่ถอดเลยครับผมนะอ้าวนะสวยสุดๆออกรถศูนย์บาทผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อย นะรถตีลังกามาหรือเปล่าไม่รู้ดึงเม็ดอาร์คดู อ้าว ไอเม็ดอาร์คเป็นจุดเป็นจุดยังอยู่ นะ อันนี้ก็แสดงว่ายังเดิมอยู่ยังไม่ตีลังกานะครับนะถ้ายังไม่ตีลังกาก็คงเม็ดอาร์คคงคงมาอยู่ครับพี่น้อง นะออกรถศูนย์บาทฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนจัดส่งทั่วประเทศ นะโอ้โหเสียงหวานเลยนะ ท่อเดิมหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่าเสียงมันหวานน่าจะไม่เดิมนะ โอ้โห คงจะบอกว่าท่อเดิมคงเป็นไปไม่ได้ละเสียงหวานเจี๊ยบขนาดนี้ ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนนะจบศูนย์บาททุกอาชีพผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อย โอ้จัดทรงลงล้อมางามเดี๋ยววะ นะมาเลยนะจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าให้สวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อลูกจ้างรายวันเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าให้สวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมโยโยจบศูนย์บาทผ่อนเจ็ดพันเก้า โอ้โหเครื่องนิ่งมาก นะ รถเปลี่ยนหัวมาหรือเปล่าไม่รู้เม็ดอาร์คยังอยู่ครับผมอันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนร่องแก้มซ้ายขวา นะทำสีมาหรือเปล่ายังไม่รู้หัวน็อตไม่เคยขยับเลยฝากระโปรง นะเปลี่ยนมาหรือเปล่าไม่รู้ไม่มีรอยขยับเลย นะติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ นะคงไม่ได้เปลี่ยนแล้วมั้งนะถ้าเปลี่ยนคงติ๊กเกอร์คงไม่อยู่เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ซักก้านน้ำมันหมองไหน ทักเข้ามาดิ ไมล์หมื่นโล โอ้โห เครื่องดีหรือเปล่าไม่รู้ ควันไม่มีพุ่งเลย ดูเอาจ้ะ นะ ตาดีได้ตาร้ายเสีย <laughs> หยอกหยอก รถสวยครับพี่น้องนะ ไม่เหมือนเดียวน็อตไม่ขยับไม่เฉียวไม่ชนป้ายแดงมือเดียว book service เข้าศูนย์ตลอด ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนจัดไอทุกอาชีพไอเสมรถซิ่งจัดให้ ปีแรกงวดผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย หลังนั้นผ่อนหมื่นนิดๆ เอฟ ซี ครับ จะซื้อจะขายรถยนต์มือสองนะคิดถึงไอ้ไอเสมรถซิ่งจัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องเก้า